สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องขนาดใหญ่ของคอนโดเอสตาพหลโยธินสะพานใหม่ มาฝากทุกท่านกันค่ะ คอนโดเข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์หรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่เพราะว่าใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่มาก เดินข้ามฝั่งไปห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ได้เลยค่ะ และยังใกล้ในส่วนของ บี ที เอส ซึ่งเป็นสถานีสายหยุดนะคะ ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ และร้านอาหารนะคะ ร้านค้าแถวนี้บอกได้เลยว่าเพียบเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และยังใกล้ในส่วนของทางด่วนเส้นรามอินทราอาจนรงค์ด้วยค่ะ และพิเศษมากๆเลยนะคะ ห้องสำหรับวันนี้นะคะ เป็นห้องที่สามารถนอนได้สองห้องมีเตียงใหญ่เตียงเล็กให้นะคะ แล้วก็พื้นที่ห้องนั่งเล่นใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้หนึ่งห้องน้ำนะคะ ฟ้าพาชมห้องเลยนะคะ เผื่อท่านใดกำลังมองหาห้องเช่านะคะ ที่จะอยู่กัน สองถึงสาม ท่านนะคะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ เริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ ประตูมีความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นประตูแบบ digital door lock นะคะ และนะคะในส่วนของเคาน์เตอร์ล้างจานขนาดใหญ่นะคะ อ่างล้างจานนะคะ แล้วก็ชั้นวางเก็บของต่างๆนะคะ ที่เป็น built-in นะคะ ติดฝาผนังนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะ และมีในส่วนของตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นใหญ่นะ ตู้เย็นใหม่ อ่า ตู้เย็นใหม่นะคะ ตู้เย็นใหม่ๆเลย แล้วก็ในส่วนของไมโครเวฟก็คือไมโครเวฟใหม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของชุดโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มีให้เรียบร้อยค่ะ โซฟาขนาดใหญ่ค่ะ นั่งดูทีวีได้เลยนะคะ ทีวีมีให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสมาร์ททีวีค่ะ เครื่องใหม่เลยนะคะ โซฟาตรงนี้ค่ะ ขนาดใหญ่มาก และนะคะ พื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่น มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ หนึ่งตัวนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ถัดมานะคะ ฟ้าพาชมในส่วนของห้องน้ำกันก่อนนะคะ ห้องน้ำกระจกนะคะ มีให้เรียบร้อย แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ชักโครกราวในห้องน้ำฉากกั้นกันน้ำกระเด็นค่ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนแบ่งออกเป็นพื้นที่ห้องนอน รองนะคะ อันนี้ห้องนอนเล็ก มีในส่วนของประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้นะ เวลาเรานอนตรงนี้ และยังมีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ผ้าม่านตรงนี้ เวลาเรานอนเราสามารถเลื่อนปิดผ้าม่านได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ และนะคะ ห้องนี้มี เตียงพร้อมที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งให้เรียบร้อยค่ะ ของใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ หมอนมีให้เรียบร้อยนะคะ และตู้เสื้อผ้ามีให้ตรงนี้นะคะ หนึ่งตู้ค่ะ ผ้าม่านตรงนี้มีให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ห้องนี้มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันก่อนต่อเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่ได้ประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลย ภายในบริเวณห้องนอนใหญ่คือกว้างมากนะคะ ทุกคนค่ะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้เลย ใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจแน่เลยฟ้าเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ตู้เสื้อผ้า โอ้โห ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งสูงเลยค่ะ ชั้นบนก็คือสามารถใส่ได้ด้วยนะ ห้องนอนแอร์อยู่มุมนี้นะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็เตียงนอนห้องนี้จะได้เตียงพร้อมที่นอนขนาด ห้า ฟุตนะคะ ของใหม่เหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ หาคนนอนคนแรกอยู่หมอนมีให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะถัดมาตรงนี้อันนี้คือกล่องนะคะที่เรายังไม่ได้เราเตรียมที่จะไปทิ้งนะคะ ก็เป็นในส่วนของกล่องของทีวีนะคะ ตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟนะคะที่เป็นของใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตัวนี้ถ้าเราดึงออกมาถ้าเราสามารถวางในส่วนของตัวพวกคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ มุมนี้สามารถวาง ทีวีได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็น มูลี่นะคะ ดึงลงมาปิดได้นะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ ระเบียงอยู่ตรงนี้อ่าระเบียงขนาดใหญ่เลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องล็อกกลางของตึกนะคะ มองไปก็จะเห็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะ เวลาเรานอนเราก็เลื่อนปิดตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าขนาดใหญ่นะคะ พัก สองถึงสาม ท่านนะคะ ที่อยู่ใกล้ในส่วนของรถไฟฟ้าใกล้ห้างนะคะ ในย่านบางเขนสะพานใหม่ท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะให้เช่าในราคาพิเศษอยู่นะคะ แล้วก็ห้องสวยๆ ใหม่ๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ของใช้ใหม่หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่ห้ามพลาดรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ ฟ้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ